ไร่วัฒนาเมาน์เทนแคมป์นะคะ โซน B ตรงนี้วิวดีค่ะ วิวดี ตอนเช้าก็ยังไม่แดด แต่มุมเนี้ยจะดี มุมทางขวานี่ ทางขวาเนี่ย พอสายๆร่มมากเลย ตรงเนี้ย ตรงนี้ มีต้นไม้ ต้นไม้ลงมาตรงเนี้ยร่ม ร่ม ตรงนี้เลยนะคะเนี่ยร่ม วิวลานจอดรถ วิวจุดเช็คอินลาน มีต้นสน ตอนนี้ก็จะเห็นวิวสวนทุเรียน เห็นภูเขา วิวดีลมเย็น ไฟก็มีด้วย ตรงนี้ไฟติด เนี่ยมุมนี้สวย หันหน้าทางนี้ก็สวย เนี่ยสวย ร่มด้วย มีต้นไม้ร่มรื่น เพราะว่าอยู่ใต้ต้นไม้ ดูนะคะ อันนี้แดดออกละ ตรงนี้ร่ม ตรงนี้ร่ม ร่ม ทิศตะวันตกก็จะประมาณตรงนี้ นี่ทิศตะวันตก แต่ก็ร่มรื่นค่ะ ข้างล่างเป็นโซนซีจะแดดร้อนเลยแหละ ไม่รู้จะได้เงาต้นไม้ตอนไหน แต่เขายังมีโซนลงไปอีก ตรงนั้นเป็นฟาร์มโชคชัย เจ้าของลานก็บอกว่าเป็นฟาร์มโชคชัย นู่นเลย นู้นก็จะเป็นปากช่อง